กล่าวถึงงานในวันนี้ค่ะจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนเลยครับ งาน OEM Expo แล้วก็รวมทั้งงานทางด้านพวก EBIT แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาและ ASEAN 2 เนี่ย มันเป็นหัวใจครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยตรง ประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเนี่ยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย OEM เนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยสะดวกสบายและเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วที่สุด สำหรับคนที่มีไอเดียนะครับหรือ SME รายใหม่ๆนะครับที่อยากจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ การที่จะไปหาเงินแหล่งเงินทุนในการลงทุนเนี่ย มันคงต้องใช้เวลามากมายครับแล้วก็ใช้เงินทุนมหาศาล เสียเวลาแล้วก็ที่สำคัญยังไม่มีประสบการณ์ อาจจะผิดพลาดได้ง่าย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเราเนี่ยมีประสบการณ์ แล้วเรามีสมาชิกใน 45 กลุ่มอุตสาหกรรม 11 คลัสเตอร์ ซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมมาหลายสิบปีกันทุกคน มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็น OEM ให้กับบริษัทชั้นนำที่มาตั้งฐานในประเทศไทยเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นมาตรฐานของ OEM เราเนี่ยจะพูดได้ว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี OEM ที่แข็งแกร่ง เป็นเครื่องมือในการสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมทั้งหมด แล้วอุตสาหกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เราพูดถึง next gen industry อุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่รวมไปเรื่องของความ S curve อุตสาหกรรม 12 ตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ตัวที่ 2 ก็คือ BCG และตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือเรียกว่า climate change ซึ่งทั้ง 3 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นเทรนด์ใหม่ของโลก และเรากำลังผลักดันประเทศไทยให้ไปในทิศทางนี้ เพราะให้ตรงกับความต้องการของโลก OEM จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ การที่มีประเทศจีนเนี่ยนะครับ ซึ่งจากฉงชิ่งเนี่ยนำบริษัทมาออกบูธถึง 39 บูธเนี่ยผมคิดว่าเราได้คุยกันครับว่าตามนโยบายของจีนเนี่ยซึ่งกำลัง ผลักดันนโยบายตามประธานาธิบดีที่จะพัฒนาประเทศจีน ไปสู่อุตสาหกรรมที่เป็นไฮเทค อุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานสะอาด แล้วเป็น green แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันตรงกับนโยบายไทยหมด สิ่งเหล่านี้ OEM ของเราเนี่ยจะสามารถตอบสนองให้เกิดอุตสาหกรรมนี้ได้จริง เพราะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากนี้ต่อไปเนี่ย มันก็จะอาศัย OEM เหล่านี้ในการที่จะเริ่มต้น ทำให้เกิดความง่ายในการทำธุรกิจในการลงทุนในประเทศไทย ที่เราเรียกว่า ease of doing business ครับ
ค่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ มีไฮไลท์สำคัญอะไรบ้างอะ
ครับก็
มองกล้องค่ะ
สำหรับงานใน
มองกล้องมอง
3 งานใน 3 งานในวันนี้นะครับ เราก็นอกจากการแสดงสินค้าแล้วเนี่ยมันมีการทำ business matching นะครับ เป็นการประชุมจัดสัมมนานะครับ จัด showcase ของ นวัตกรรมต่างๆ ของงานแสดงสินค้าเนี่ยซึ่งทั้ง 3 งานเนี่ยมีทั้งประชุมสัมมนา business matching ซึ่งทุก ภาคส่วนเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็ได้มาเห็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อนำไป เปรียบเทียบกับธุรกิจที่มีอยู่นะครับและสามารถนำไปใช้งานได้ แล้วก็มีทางกลุ่มจีนที่เข้ามา แสดงสินค้า 30 กว่าบูธอย่างที่ท่านเกรียงไกรเรียนให้ทราบนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่มาจากประเทศจีนเป็นส่วนงานใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการพบปะทำธุรกิจของ Business Matching ในภาคส่วนต่างๆครับ
อยากให้ฝากเชิญชวนนะคะผู้มาสนใจมาร่วมงานนะคะ
ครับสำหรับ สามงานนี้ครับจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่ง จัดตั้งแต่วันที่ 31 นะครับถึงวันที่ 2 กันยายน ซึ่งสามารถเดินทางมาได้สะดวกนะครับ มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีทางเชื่อมต่อ MRT เนี่ยสามารถมาได้ง่าย 3 วันนี้คงจะ มาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ได้ดูทั้ง 3 งานเลยครับ
เชิญค่ะ
อันนี้ขออนุญาตค่ะ